สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาอีกครั้งกับการทำ reaction นะคะ วันนี้เราจะมาดูตัว preview ในอัลบั้มนี้เนาะว่าเพลงที่ ENHYPEN ได้ปล่อยใน Tracklist มาทั้งหมดเนี่ย เป็นประมาณไหน ซึ่งเราอะค่อนข้างคาดหวังพอสมควรว่ามันจะต้องเพราะ เพราะว่าแบบอย่าง Sweet Venom ที่ได้ฟังมาแบบที่เขาปล่อย spoil มาเนี่ยคือมันเพราะมากทุกคน เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ไป
우주의 별빛조차 언젠간 눈을 감아 이 모든 순간이 소중한 걸 찰나의 반복 속 하루 세계 Carpe diem, Carpe diem.
เพราะว่า
숨겨놓은 어떤 네가 계속 날 미치게 해. 주체할 수 없는 욕망에 날 던지라 해. 수없이 용서받고 거듭 났었던 나인데 Still a monster.
เพลงนี้ก็ดี
Let me know, baby. 저항도 못하겠어 날 이끄는 욕망에 아파도 잡아두고 싶은 걸 영원히 내 곁에 넌 이제 이끌린 채 이대로 두 눈을 멀어 So I'm yours right now. Color my world 너로 가득해 love
อันนี้เพลงที่เด็กๆชอบใช่ไหมเอ้ยดี
텅 빈 내 세상에 사랑은 마치 자사로운 햇살처럼 피어난 orange flower.
เพลงดีอ่ะ
Hey. 혈관 속에 퍼져가는 taste of you.
ทุกคน มันดีมาก คาดหวังทุกเพลง ทุกเพลงแบบแตกต่างจาก อย่างที่แบบ <coughs> อย่างที่เด็กๆบอก mood and tone ของเพลงค่อนข้างแตกต่างจากอัลบั้ม Dark Blood แบบต่างกันสุดขั้วเลย เพลงนี้เพลง เพลงใน tracklist กับเพลงในเอ้ยเพลงในอัลบั้มเนี่ยค่อนข้างมีความสดใสมากพอสมควร ยังไม่ พูดถึงเนื้อหาของเพลงเนาะแต่ว่าแบบด้วยดนตรีหรือทำนองอะไรเนี่ยค่อนข้างแบบมีความสดใสสดใสมากถ้าเทียบกับ อัลบั้มก่อนหน้า Dark Blood เนาะซึ่ง เพลงภาษาอังกฤษเพลงที่ขึ้น เป็นภาษาเกาหลีอะที่แบบเป็นเสียงซองฮุนขึ้นมาเพลงนั้นเพราะมากแล้วก็เพลง Orange Flower ซึ่งเราได้ยินคร่าวๆในตัว concept trailer แล้วเนาะเพลงนี้เพราะมากเหมือนที่เด็กๆบอกไม่แปลกใจที่เด็กๆจะชอบส่วน อย่าง Mortal นี่ คาดว่าน่าจะเป็นตัว intro <coughs> แล้วก็ Steel Monster เพลงนี้ก็เพราะเพลงนี้มีความแบบ จังหวะเรื่อยๆแต่เพราะมาก อันนี้ Sweet Venom เสียงพี่ฮีซึนสุดยอดมากเอาเป็นว่าคาดหวังสุดๆแล้วอัลบั้มนี้ทุกคน